안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเม้ามอยกัน เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็มาอัปเดตแล้วก็มาพูดถึงเรื่องของ BABYMONSTER กันดีกว่านะครับ กับคลิปใหม่ล่าสุดที่ลงมาในวันนี้เลย BATTER UP M V Making Film อี พี ที่ สาม แล้วนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช่ อี พี สุดท้ายหรือเปล่าของเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี นี้ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราได้เห็นถึงความแกล้งกันไปแกล้งกันมาแซวกันไปแซวกันมาของเด็กๆใน BABYMONSTER นะครับ ตั้งแต่ฉากถ่ายเดี่ยวของพาริตาไปจนถึงซีนสุดท้ายของ เอ็ม วี เลยนะครับ ซีนที่แบบโจ๊ะมากๆในเพลง BATTER UP และคนที่ยืนหนึ่งในเรื่องการแซวที่สุดเนี่ยไม่ใช่ใครไหนไกลเลยนะครับ มักเน่น้อยชิกิต้านั่นเอง แซวหมดไม่สนเลยนะครับว่าใครเป็นพี่ใครเป็นเพื่อนอะไรยังไง แม้แต่ตัวเองก็แซว เริ่มต้นคลิปมาเนี่ยก็บอกว่าเหนื่อยใช้พลังงานเยอะหิวมาก แต่ไม่เป็นไรไปต่อได้นะครับ ยังไหวถึงแม้จะหิวก็ตาม แต่พอหลังๆคลิปปุ๊บคือแบบโอ้ชิกิต้าก็คือ energy จัดเต็มมากเลย ไม่รู้ว่าได้กินข้าวไปแล้วหรือเปล่านะครับ ทั้งแซวทั้งเล่น ยิ่งช่วงที่จะต้องถ่ายหลังๆมานะครับ ที่เป็นชุดเสื้อกั๊กนะครับ เหมือนทีมเชียร์ลีดเดอร์เชียร์ลีดดิ้งสีน้ำเงินเนี่ยแล้วต้องมีซีนถ่ายเดี่ยวกันชิกิต้าเนี่ยก็ไปให้กำลังใจพี่อาสานะครับ พอพี่อาสาเนี่ยทำ sync line แล้วก็จะต้องมีว่าทำท่าไปด้วย ถือไม้เบสบอลตีหัวตัวเองไปหนึ่งชิกิต้าก็คือหัวเราะเลยนะครับ ถามแหละว่าเป็นอะไรหรือเปล่าไหวไหม แต่ว่าแซวใหญ่เลยนะครับ เอาท่ามาเล่นตาม แท็กทีมกันมาจับคู่กันมาเลยกับรามินะครับ ที่ก็ยืนแซวอาสาอยู่ข้างๆชิกิต้านั่นแหละ พอชิกิต้าถึงคราวที่ตัวเองจะต้องขึ้นไปปุ๊บเนี่ย ก็พี่ๆนะครับมาคอยให้กำลังใจ น่ารักมากๆเลยนะครับ เด็กๆวงนี้เขาสนิทสนมกันมากๆ ตอนที่ถ่ายข้างนอกอากาศหนาวก็มากอดกันนะครับ น้องเล็กอีกหนึ่งคนอย่างโรราเนี่ยต้องคอยกอดให้ความอบอุ่นพี่ใหญ่สุดพี่คนโตอย่างรุกะ อาสาก็มากอดนะครับให้ความอบอุ่นกับชิกิต้า สายสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่นเกาหลีนะครับทุกคน เป็นเบื้องหลังที่สนุกน่ารักแล้วก็ตลกมากๆเลย อย่าลืมไปดูกันใน อี พี ที่ สาม กับ เอ็ม วี Making Film ของ BABYMONSTER BATTER UP นะครับ มากันต่อกับอีกหนึ่งเรื่องนะครับ มาพูดถึงอันดับของ BABYMONSTER BATTER UP กันบ้างดีกว่ากับการขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง บน YouTube Music Trending นั่นเองนะครับ หรือว่าอันดับที่ หนึ่ง ในมาแรงนั่นเอง ตอนนี้เนี่ยฝั่ง global หรือว่าฝั่งอินเตอร์นะครับ ทั้งอเมริกา ทั้งสหราชอาณาจักร หรือว่าอังกฤษนะครับ ยู เค ยู เอส เอ BATTER UP เนี่ยขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง กันแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีอีกนั่นก็คือเกาหลี ออสเตรเลีย แคนาดา นอร์เวย์ เรียกได้ว่าเจาะตลาดอินเตอร์แตกมากๆ และใน YouTube Music ของทางเกาหลีใต้เนี่ยก็ยืนหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ นี่แค่เพลงแรกแล้วก็เพิ่งเดบิวต์มาได้ไม่กี่วัน แต่ว่าก็สร้างสถิติแล้วก็มีแต่เรื่องราวดีๆ เดี๋ยวรอดูกันได้เลยนะครับว่าหลังจากนี้กระแสจะเป็นยังไง และการ comeback ครั้งต่อไปนั้นจะปังขึ้นกว่าเดิมมากแค่ไหน ใครมีความคิดเห็นยังไงเม้นต์กันมาได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง